มีแต่ไม่อยากเข้าไป
ไม่อยากเข้าไป
ไกล
ไกลเหรอ
แปดร้อยเมตรนะ
อืมแปดร้อยเมตร อยู่แถวเนี้ยลุงลุงอยู่แถวนี้ครับ
ครับ
อืม ลุงอยู่กับใครครับเนี่ย
อยู่คนเดียวด้วย
แล้วนู่นกับใครครับ
ที่บ้านโน้นนะ บ้านเยอะ
ลุงอยู่คนเดียวเหรอ ทำไมลุงมาอยู่ข้างนอกอ่ะ
เรือไงว่า
แล้วลุงหาของของหาขวดได้เยอะไหมครับวันหนึ่งอ่ะ
ได้พอได้อยู่
พอได้ไหม อ๋อลุงพักอยู่ตรงนี้ครับ พักอยู่นี่เหรอ
อันนี้ไม่ได้พัก อันนี้เป็นที่นั่งอ่านหนังสือ
อ๋อ
ลุงเที่ยวดูกันเลย
ครับ
เรียนการมานานครับพบโกนชั่วกันคิด
อืม
เกียรติการการทำงาน
ครับ
นั่นแหละ นะครับผีที่มันตายแล้วที่มันปวดตัวอันนั้นไม่ต้องกลัว
ครับ
นะครับไม่ต้องกลัว
อ๋อลุงมีความสุขก็คือลุงจะอยากจะไปบวชใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
วันที่ยี่สิบสองเนี่ย ถ้าลุง ว่างมานะแล้วก็ อยากจะขอแบบตรงนี้
ครับ
ลุงซื้อชุดขาวมาให้ลุง ลุงจะได้ใส่ไปบวช ครับครับ
เป็นเป็นวันเกิดผมด้วย ครับ
อ่าก็ขอให้อวยพรให้โชคดี
อ่า เดี๋ยวผมเอาเงินให้ลุงลุงลุงยิ้มให้ผมดูก่อน
<laughs>
ยิ้มยังครับ
ยิ้มแล้วครับ
โอเคครับผมอ่าลุงผมให้ครับขอไว้ใช้นะลุงนะ
ครับ
อันนี้เป็นเงิน
อ่าโบนัสของ พนักงานอ๋ออันนี้
ครับ
โอนี้นะลูกนะไปก่อน
ครับผม ครับผมอ่าลุงลุงวันนี้วันเกิดผมด้วยผมให้ลุงใช้
เอา เอาครับ
ครับ ลุงลุงยิ้มให้ผมดูก่อน ยิ้มยังครับเนี่ย ยิ้มยัง
<laughs>
ยิ้มแล้วอาไปเลยครับห้าร้อยบาทโอเคครับผม ขอบคุณมากครับลุง ครับเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้มาใหม่ลุง
ไม่ที ไม่ทีเอาข้าวสารมาให้
อันนี้ลุงเงินเนี่ยมันเป็นเงิน สุจริต
ครับผม
นะใช้ได้เลย
ครับผม
ครับลุงจะเอาไปใช้อะไรก็ได้เลยนะครับ
ตามมารยาท
ครับผมผมให้อีกห้าร้อยครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับผมลุงงั้นหนูไปนะครับลุงขอบคุณมากครับผมครับ
ครับ ครับผม เดี๋ยวยังไงหนูไม่ที อย่าไปลืมข้าวสารมาให้ลุงหน่อย
ได้ครับผมได้ครับโอเคครับ